ครับ สวัสดีครับ ผมนะฮะนายนิคม อ่อนละมัยนะครับตำแหน่ง ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับของบริษัทอุเบะเคมิคอลเอเชียจำกัดมหาชนนะครับ วิสัยทัศน์ของผมนะครับคือ คนไทยเราสามารถที่มีความสามารถที่จะแข่งขันกับ คนต่างชาติได้นะฮะโดยไม่แพ้ชาติใด ส่วนในเรื่องของแรงบันดาลใจนะครับในการทำงาน ด้าน HR แรงบันดาลใจเนี่ยคือมาจากที่ ผมทำงานปิโตรเคมีเนี่ย25 ปีนะครับจากปิโตรเคมีเริ่มต้นใหม่ๆเราของ SCG ซึ่ง ช่วงนั้นต้องทำงานกับชาวต่างชาติเนี่ยเยอะมากนะครับผมทำงานของ SCG อยู่ 8 ปี ทำตั้งแต่ Construction Commissioning แล้วก็ Startup นะครับ3โรงงานซึ่ง smooth ทั้งหมด จากนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันยังไม่พอเราค้นหาตัวเอง นะฮะอยากทำงานที่มันมีความท้าทายมากขึ้นนะครับก็เลยมาสมัครทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นนะฮะซึ่งเป็นบริษัทอุเบะนะครับอุเบะกรุ๊ปของญี่ปุ่นซึ่งมีอายุเนี่ยยาวนาน130 ปีนะฮะ เพราะฉะนั้นพอมาทำงานตรงนี้ปุ๊บก็เหมือนเดิมทำ construction commissioning startup นะครับในส่วนของฝ่ายผลิตซึ่งเกี่ยวข้องกับ บุคคลเนี่ยเยอะมากนะตั้งแต่โอเปอเรเตอร์นะครับวิศวกร คนเก่าคนใหม่ แล้วก็ manager นะจนเป็นผู้จัดการโรงงาน แล้วก็ย้ายในกลุ่มนะฮะอีก4บริษัท สุดท้ายเนี่ย เราก็เจอว่าคนไทยเราเนี่ยนะเราก็ไปทำงานหลายหลายประเทศนะครับไปประเทศสเปนเยอรมันนะ เราก็ดูว่าเขาทำงานอย่างไรกันนะได้มีโอกาสทำงานกับญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดนะเขามีความขยันมุ่งมั่น ในส่วนของประเทศสเปนเนี่ย เขาก็มีความตั้งใจนะมุ่งมั่นในการทำงานนะจนประสบความสำเร็จแล้วคนไทยเราอ่ะผมก็เชื่อว่าคนไทยเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นและขยัน เพราะฉะนั้นพอกลับมานะฮะทีนี้ปี 40 คงจำได้ว่าวิกฤตเศรษฐกิจ นะครับวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศไทยหลายองค์กรที่บอกว่าใหญ่ๆก็ล้มหายตายจากไป นะนั่นคืออะไรฮะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วพอมีเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจปุ๊บ องค์กรของผมคือควบรวมกิจการ จากการควบรวมกิจการเนี่ยทำให้ CEO ท่านให้มาดูในเรื่องของ เรียกว่าอะไรเราสร้าง culture ใหม่ต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่ เราก็รู้สึกเอ๊ะวัฒนธรรมองค์กรมันสำคัญอย่างไรนะครับก็ได้เข้ามาดูเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรมันทำให้คนหล่อหลอมเป็นเขาเรียกว่ากาวทางสังคมนะฮะให้คนไปในทิศทางเดียวกันจากคนประมาณ700คนนะครับ700คนที่มาต่างร้อยพ่อพันแม่แล้วแถมต่างโรงงานกันต่างวัฒนธรรมกัน ทำยังไงให้ไปในทิศทางเดียวกันต้องสร้างใหม่ทั้งหมดนะฮะสร้าง vision ใหม่นะครับ vision ใหม่ขององค์กรก็คือ ทำงานไงให้ Operation Excellence หรือทำงานที่เป็นเลิศ การทำงานที่เป็นเลิศ และต้องมี Innovation นะจากนั้นเสร็จก็มาดูในเรื่องของ culture เอ้ยข้อดีข้อเสียของเรา นี่เป็นแรงบันดาลใจแล้วทำไมคนมันต้องเปลี่ยนนะครับ พอแรงบันดาลใจตัวนี้เนี่ยสำคัญสุดหนึ่ง ต้องมีอะไร commitment นะฮะสองต้อง ร่วมแรงร่วมใจนะครับ แล้วก็เรื่องของลูกค้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญสาม ในส่วนที่ 4 ต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มันตรงกับใจว่า ถ้าคนเราเนี่ยพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเติบโตขึ้นไปได้นะพอพัฒนาตัวเองแล้วต้องคิดเรื่องนวัตกรรมอยู่ตลอดเวลา ถ้าคนไทยเนี่ยถ้าลองไปดูนะฮะ เรื่องนวัตกรรมเนี่ยเมื่อก่อนน้อยมาก ถ้าเทียบกับเกาหลีนะเกาหลีที่เขาพัฒนาเมื่อก่อนมาดูงานเราด้วย ผมก็คิดเฮ้ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องพัฒนา บ้านเราเนี่ยคุยกันน้อยมากนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของ change adaptability เราต้องเปลี่ยนแปลงได้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ถ้าได้ตามนี้นี่คือว่าทำองค์กรนะฮะผมก็เลยมาศึกษาว่า เอ้ยทำไงให้คนของเราเนี่ยมันเก่งขึ้นเหมือน vision ที่บอกว่าเอ้ยคนไทยเราเนี่ยต้องสามารถแข่งขันได้กับคนทั้งโลกนะครับ โดยต้องมีแรงบันดาลใจนะกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา จากนั้นเนี่ย พอได้มาดูในเรื่องของทรัพยากรบุคคลนะที่ดูหมดโอ้โหมันไม่ง่ายไม่เหมือนอยู่ในโรงงานนะครับในโรงงานเนี่ยการผลิตเราสั่งอะไรก็ได้ แต่คนเนี่ยมันต้องทำงานด้วยใจนะฮะถ้าได้ใจเนี่ยได้ทุกอย่าง ก็เลยมาเซต ในเรื่องของ เรียกว่า learning organization ทำไงให้คนแบบ self drive นะครับ self learning เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง เราสามารถที่จะสร้างผลงานดีๆ ออกมาได้นี่ self management นะฮะต้องทุกขั้นตอน ก็ ทำในเรื่องของสิ่งที่ผมทำก็คือเซตอีกในเรื่องของ knowledge management นะบริหารจัดการความรู้ แต่ตัวนี้ องค์กรของเราเนี่ยสร้างในเรื่องของไคเซนมาดีอยู่แล้ว ก็เลยมา match กันนะระหว่าง ผมก็ช่วงที่ทำในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรเป็นความโชคดีนะครับ หลายองค์กรจ้างการทำวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยหลายล้าน ผมก็โชคดีรู้สึกเอ้ยมันทำเพื่ออะไรนะครับ เป็นความโชคดีก็คือได้ไปศึกษาว่า เอ๊ะทำยังไงคือการพัฒนาคนนะฮะให้มัน วัฒนธรรมองค์กรเกี่ยวข้องยังไง ที่จะพัฒนาคนได้ โชคดีก็คือไปเจอที่ธรรมศาสตร์ ก็เลยเอาเรื่องงานของเราที่ทำนะฮะการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้วยวัฒนธรรมองค์กรไปเป็น proposal เรียนปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์นะครับ เรื่องของการพัฒนาคนพัฒนาองค์กรพัฒนาชุมชน โอ้โหได้ จากการที่เราทำโรงงานเนี่ยสั่งอะไรก็ได้ แต่เรื่องคนเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้นต้องกลับไปสู่รากเหง้านะครับเขามีปัญหาอะไร แล้วทำไมเขาเป็นแบบนี้เรียนรู้นะฮะกลับขึ้นมาแล้วก็ได้อีกวิชาหนึ่งก็ต้องเอ่ยนามในที่นี้คือขอบคุณท่านอาจารย์ปริชาติวลัยเสถียรบอกว่าคุณนิคม คุณชอบทำในเรื่องของการจัดการความรู้พัฒนาคนลองไปศึกษาเรื่อง COP ดู ผมก็ search ในอินเทอร์เน็ตเจอว่า COP คืออะไร เป็นทฤษฎีของเอียนแวงเกอร์นะครับ Community of Practice ผมก็เลยจับตัวนี้มา synchronize กับไคเซนที่โรงงานกับ culture ของเรานะฮะจัดกิจกรรมคือเซตตอนนี้ตกผลึกแล้วฮะมันสามารถสร้าง best practice ได้ ตลอดเวลา ตามนี้เลยฮะที่ผมบอกก็คือคนต้อง self drive self learning นะ self management แล้ว สร้าง best พอเขา self learning ได้ self management ได้เขาสร้าง best practice ได้ เรามี best practice เนี่ยคือเอาไปทำเป็นไคเซนนะครับ บางเรื่องสร้างต่อยอดเป็น innovation พอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ย save cost เนี่ยเยอะมาก ปีหนึ่งเนี่ยผมว่าหลายสิบล้านนะครับ หลายสิบล้านจาก เขาเรียกว่าอะไรศักยภาพของคนมันสมองของคนที่มารวมกัน ผมเลยเข้าใจว่า1บวก1เนี่ยคือ 2 เลยได้เข้าใจว่า1บวก1เนี่ยเป็น 3 4 5 ถึง 10 ได้นะครับ จากนั้นตรงนี้บอก มันเป็นประโยชน์นะฮะผมก็เลย มีโอกาสได้แชร์นะครับ ถ่ายทอดให้กับ วิทยาลัยเทคนิคสถานศึกษานะฮะเพื่ออะไรหนึ่งในเรื่องของคนให้เขาเข้าใจว่าเอ้ย AEC เนี่ยกำลังจะเข้ามา เขามีศักยภาพมากกว่าที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องมีเป้าหมายชัดเจนมีโรดแมพนะผมก็ทำหมดเลยภาคตะวันออกระยองจันทรานะครับ เด็กเทคนิคเนี่ยเราไปคุยด้วยนะเพื่ออยากให้น้องๆเนี่ยได้มีเป้าหมายของมหาลัยนะครับ ส่วนหนึ่งผมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็อาจารย์ของมหาลัยราชภัฏรำไพพรรณีในส่วนของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมก็ช่วยทำหลักสูตรนะครับ พัฒนาศักยภาพของบุคลากร อีกส่วนหนึ่งก็คือ ก็ได้มีโอกาสหลายองค์กรคือไปแชร์นะครับ อย่างเช่น สมาคมการบุคคลของอมตะ นะฮะแล้วก็อีกหลาย ๆ ที่คือดีใจ ได้นำเรื่องนี้ฮะมาแชร์ แล้วก็นำความรู้สู่สังคมนะครับ นี่คือแรงบันดาลใจอยากให้ ผมทำกับต่างชาติมาเยอะเนี่ยอยากเห็นคนไทยเราเนี่ยเก่งขึ้น แล้วไม่ต้องกลัวว่าชาติไหนก็แล้วแต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นนะครับ จิตใจมี IQ ยังไม่พอ EQ ก็ยังไม่พอ เราต้องมี AQ คือแรงขับเคลื่อนที่จะสู่ความสำเร็จ และต้องรู้จักในเรื่องของ Self Drive Self Learning และ Self Management นะครับ โดยตัวเราเนี่ยสามารถที่จะ ทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ตัวนี้คือแรงบันดาลใจ ส่วน ความภาคภูมิใจนะครับ ความภาคภูมิใจเนี่ย ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยฮะที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยไม่เคยคิดว่า เราจะต้องได้รับรางวัลอะไร แต่สิ่งที่อยากเห็นผมอยากเห็น คนไทยเรานะฮะพัฒนามากขึ้น สู้เขาให้ได้อย่างรอบบ้านเราเนี่ยตอนนี้เขมรนะครับ พัฒนาไปเยอะมากเรื่องการศึกษาลาว ผมเคยไปบรรยายที่ประเทศลาวนะครับภูเบี้ยไมนิ่งเหมืองทอง เด็กลาวที่จบใหม่เนี่ยครับเปลี่ยนแล้วนะฮะ เขาเก่งขึ้นนะครับ วิธีการทำงานผมว่าเขามุมมองไปแล้วนะในส่วนของสิงคโปร์เนี่ยไม่ต้องเทียบนี่คือความพร้อมถ้าเปิดมามาเลอีกนะครับพม่านี่ก็กำลังจะเปิดรอบบ้านเราเปิดหมดแล้วเราล่ะครับ เรามีความพร้อมก็จริงคนเราเก่งเยอะแต่ต้องสร้างความต่อเนื่องนะครับตัวนี้อยากที่จะให้ สามารถที่สื่อสารได้เยอะขึ้นนะฮะความภาคภูมิใจก็คือต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ PMAT นะครับหรือสมาคมการบุคคลแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการทุกๆท่านนะที่ให้โอกาส ได้รับรางวัลนี้นะมีความรู้สึกคือภาคภูมิใจเหมือนกับ หายเหนื่อยไปเยอะ แล้วก็จะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมทำงานดีๆนะฮะให้กับสังคมนะอย่างต่อเนื่องตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ